สวัสดีค่ะ เช้านี้มาอัปเดตนะคะ ว่านสี่ทิศนะคะ Double Dream นะคะ บาน3ดอกแล้วนะคะ สวยมาก เป็นสีชมพูกลีบซ้อนนะคะ สดมากค่ะ ช่อนี้มี5ดอกนะคะ แต่ตอนนี้บาน3ดอกนะคะ ยังไม่บานนะคะ ดอกนี้ กับดอกหลัง หัวสมบูรณ์มากนะคะ มา2ช่อดอกเลย แล้วดอกดกด้วย ยังไม่บานนะคะ ช่อนี้มา5ดอกนะคะ อันนี้ช่อล่างนะคะ ใน1หัวนะคะ มา2ช่อนะคะ ช่อล่างไม่รู้กี่ดอกนะคะ ช่อบนมา5ดอก สวยมาก มาเก็บภาพเก็บวิดีโอให้เพื่อนๆได้ชมด้วยนะคะ หัวนี้กำลังมานะคะ หัวนี้แทงช่อดอกมา2ช่อเลยนะคะ ช่อบนนะคะ นี่ช่อล่างนะคะ หัวสมบูรณ์มากนะคะ มีพลังขับดอกออกมาได้สวยมาก เป็นว่านสี่ทิศฮอลแลนด์นะคะ กลีบซ้อนสีชมพูสดนะคะ สวยมากๆ สวยจริงๆค่ะ กล้วยชอบตัวนี้เป็นพิเศษเลยนะคะ ค่ะ กล้วยก็พาเพื่อนๆมาชมดอกไม้สวยๆนะคะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ